สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
มาทางด้านรถขายดีอีกหนึ่งรุ่นกันบ้างนะครับ
ใช่ครับ
ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะ on ทันก่อน
สงกรานต์หรือเปล่า
สงกรานต์หรือเปล่า
ครับ
แต่ก็พยายามจะให้ทันนะ
ครับ
เพราะว่าร้านเราเนี่ยจะหยุดตั้งแต่วันที่
ครับ
12 ถึงวันที่ 14-15 เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับให้อุ้มเขาไปเที่ยวกับเมียน้อยเขา
ได้ <laughs> เฮ้ยไม่มีไม่มีรักครอบครัว
<laughs> มาวันนี้นะครับนี่คือโฉม New Eye ในตำนาน
ครับ
นะครับรถคันนี้ภายนอกสวยภายในสวยสะสมได้
ใช่
หรือว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้
ใช่แล้วครับ
นะครับมาพบเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นะคือเจ้า Benz นะครับ W210 E-Class นะ
ใช่ครับ
รถคันนี้รหัสของเขานะคือ E230 เป็นแพ็กเกจ Elegance นะครับ
ใช่ครับ
รถคันนี้เป็นปี 96 สวยเดิมเลย
ครับ ภายในก็สวยเดิมมาก
นะครับใครที่หารถเดิมๆอยู่นะครับคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
ครับ
ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
ก่อนจะไปชมสภาพด้านนอกของเธอนะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมครับจากในกล้องเนี่ยออร่าเธอมาเต็มเลยนะครับ
โหเงาผิวพรรณผุดผ่อง
สวยงามทุกอย่างแบบดูดีอ่ะ
ใช่แล้ว
ดูดีมากนะครับ
ใช่ครับผมนี่มาที่โลโก้ดาวลอยด้านหน้าเลยนะครับผมก็สภาพโลโก้ดาวลอยโครเมียมเงาสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็สปริงเกี่ยวทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกติด้วยนะครับผมคืออยากอธิบายเพิ่มนิดนึงด้วยนะว่าทำไมผมถึงชอบรีวิวว่าสปริงเกี่ยวยังใช้งานได้ปกติ <coughs> เพราะว่าถ้าเจอคุณผู้ชมเจอดาวลอยที่เขาไปติดกาวไว้อะ
ครับ
มันจะมีในกรณีที่ว่าเวลาเราเข้า car care เนอะเวลาเขา car care เขาจะจับซ้ายขวาแล้วเขาลูดขึ้นไปเลย
ครับ
หักนะ
ครับ
แต่อย่างเงี้ยพอมันเป็นสปริงเกี่ยวมันล้มไปเนี่ยแล้วก็ปุ๊บกลับมาได้เลยเพราะสปริงเขายังใช้งานได้ปกตินะครับผมเขาก็กันดาวลอยของเขาหักนะครับโครเมียมด้านหน้าตรงกระจังเขาก็ยังคงเงาสวยงามเลยตรงกลางไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอเลยนะครับผมก็บอกเลยว่าเงาสวยงามมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าอีกหนึ่งจุดอ่อนของเจ้า W210 เลยบอกเลยว่าในตลาดลองพูดคุณผู้ชมลองไปดูได้เลยส่วนใหญ่ตาเหลืองกันหมดแล้ว
ครับ
บอกเลยว่าคันนี้ตาใสสวยงามมากๆเลยนะครับผม
ตาเหลืองนะไม่ใช่ตาเหลือก
ตาเหลืองตาเหลือง
อันนี้ใส
อันนี้ใสสวยงามมากๆ reflector ข้างในโครเมียมก็ยังคงเงาสวยงามเลยนะครับผมทั้งตัวที่เป็นตัวไฟตรงตาใหญ่แล้วก็ตาเล็กนะครับผมเงาสวยงามมากๆเลยแล้วก็ที่โครเมียมใต้ไฟก็ยังคงเงาสวยงามนะครับผมแล้วก็แม้กระทั่งไฟตัดหมอกเขาเองยังใสสวยงามเลยนะ
ครับ
แล้วก็รุ่นนี้เขาจะเป็นสีแบบคิ้วที่เป็นสีแบบเทาเข้มอมเขียวมาก็ยังสวยงามอยู่นะครับผมก็จะเป็นสีตัดกับตัวรถของเขานะครับล้อแม็กด้านหน้าด้านขวาที่เป็นล้อเดิมของเจ้า 210 คันนี้ สภาพล้อแม็ก Mercedes-Benz ก็ยังคงสวยงามอยู่นะครับผมมาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าดอกยางพร้อมใช้งานได้ด้วยนะครับ
ครับ
มาด้านข้างต่อเลยที่พี่โก้บอกไปแล้วว่าเป็นตัว Elegant นะครับผมก็ตัวเพจ Elegant ยังอยู่ครบเลย แล้วก็ตัวคิ้วโครเมียมเงาสวยงามเลยแล้วก็ที่เป็นสีตัดกับตัวรถนะครับผมคิ้วเขาก็ยังคงแนบสนิทสวยงามมากๆเลยนะแล้วก็ที่ตัวกระจกด้านข้างก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมบอกเลยว่าฟิล์มก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเลยเหมาะกับฤดูร้อนช่วงนี้มากๆบอกเลยว่าขับไปแอร์เย็นฉ่ำสบายใช้
ถูกต้องครับ
daily อยู่ได้สบายๆมากๆเลยนะครับผมแล้วก็คิ้วที่เป็นรมดำด้านทางกระจกด้านหน้าและกระจกด้านหลังก็ยังคงสวยงามเนาะแล้วก็คิ้วตรงนี้ด้วยนี่ด้วยเลยเงาสวยงามทุกจุดแน่นอนนะครับเมื่อเปิดด้านหลังโครเมียมก็ยังคงเงาสวยงามนะครับผมบอกเลยคมสันทุกอย่างสวยงามเงาวับกันเลยแล้วก็ล้อแม็กด้านหลัง Mercedes-Benz เขาก็ยังสภาพล้อแม็กถือว่าสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ยังโยโกฮาม่าดอกยางพร้อมใช้งานได้นะครับ
มาชมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับไฟก็ใสอีกนะครับ
ครับผม โอ้โหใส่ปิ๊กกันเลยนะครับผมใส่แบบดูสดใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ reflector ข้างในก็ยังสภาพสวยงามเลยทั้งตัวตาใหญ่และตัวตาเล็กเลยนะแล้วก็คิ้วโครเมียมใต้ไฟก็ยังคงสภาพเงาสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับ
คือคุณผู้ชมเนี่ยลองหา2คนท่านที่ลองหา210อยู่แล้วกันมาเจอคันนี้ตัวจริงรับรองเสียตังค์แน่นอนบอกเพราะว่าบอกเลยว่าสภาพถือว่าสวยมากเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ล้อแม็กด้านซ้ายล้อแม็กเดิมเขาก็ยังสภาพสวยงามอยู่เช่นกันแล้วก็ยังโยโกฮาม่าด้วยดอกยางพร้อมใช้งานเลยนะครับภาษีคันนี้เป็น 26 มิถุนายน 2567 ภาษีก็ยังไม่ขาดนะครับผมก็ถ้าคลิปนี้ on air ทันก่อนสงกรานต์ก็เอาไปขับเที่ยวสบายใจได้เลยแต่ถ้าไม่ทันจริงๆก็เอาไว้เป็นของขวัญหลังสงกรานต์แล้วกัน
ใช่ครับ แต่พยายามให้ทันนะเพราะลูกค้ารอรถเยอะมากเลย
ครับ ใช่
นะครับ
แล้วจริงๆ210เนี่ยตั้งแต่ก่อน E280 แล้วกันลูกค้าถามมาเยอะมากแล้วพอเราขาย
ใช่
E280 คันล่าสุดที่เป็น210ไป กลายเป็นว่าลูกค้ายิ่งหา210เพิ่มขึ้นไปอีก
คุณดูคลิป E39 ดิลงไปเมื่อคืนเนี่ย ลูกค้าโทรมาจากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
จบเลย นะครับตอนนี้ E39 ไม่ต้องโทรนะ
<laughs>
ตอนนี้ช่วงสงกรานต์คนรอรถเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามออนให้ทันเดี๋ยวดูก่อนนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็ลองดูตัวจริงแล้วกันนะว่าสภาพสวยงามมากแค่ไหนนะครับผมตอนนี้ก็ลองดูในรีวิวเลยบอกว่าเลยว่าสวยไม่แพ้ตัวจริงแน่นอนนะครับผม
ครับ
คิ้วทุกอย่างด้านหน้าด้านหลังเงาสวยงามคิ้วทุกอย่างด้านล่างที่เป็นตัวคิ้วตัดสี two-tone เขาก็ยังแนบสนิทสวยงามเช่นกันนะครับโครเมียมนี่เงาเงาวับกันเลยแม้กระทั่งมือเปิดก็ยังเงามากเลยนะครับล้อแม็กด้านหลัง W210 เดิมของเขาล้อแม็กก็ยังถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะแล้วก็มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ อีกหนึ่ง option ที่ผมอยากจะให้ดูนะครับนี่เห็นไหมฮะกระจกของเขาสามารถยิงจากรีโมทนะครับขึ้นลงเองได้นะครับซึ่งต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับเป็นรีโมทแบบยิงบนนะครับเห็นไหมฮะ
นี่ผมโดยยิงด้วยรีโมทของเดิมโรงงานของเขาแบบนี้นะเพราะผม่จะยิงไปที่ตัวกระจกด้านหน้าเนี่ยเขาก็สามารถเปิดกระจกพร้อมกันทั้ง4บานได้เลยโดยคุณผู้ชมกดจากรีโมทนะ
ใช รถปี 96อ่ะทำได้นะครับในเบนซ์ในยุคนั้นเนี่ยคือเขาให้ความหรูหราให้ option มาเยอะแล้วนะครับ
ใช่ครับผมก็
ทุกวันนี้ก็รถปีใหม่ๆก็ยังทำแบบนี้ได้อยู่นะครับ
ใช่แต่อันนี้ปี96ทำได้
ปี 96 นะครับ
ใช่ก็ให้ดูเลยว่าระบบมันยังสมบูรณ์นะครับผมต่อเลยดีกว่าพี่ก๊อฟกระจกเดิมโรงงาน
ครับ
Mercedes-Benz การคันนี้นะครับผม
ครับ
นี่กระจกหน้าเดิม Mercedes-Benz นะครับมาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยกระจกเบนซ์หลังซ้ายบานใหญ่นะครับเบนซ์หลังซ้ายบานเล็กก็กระจกเบนซ์เช่นกันนะครับ
ครับ
นี่กระจกบานหลังนี่เลยกระจก Mercedes-Benz นะครับมาต่อกันที่หลังขวาบานเล็กหลังขวาบานเล็กเบนซ์หลังขวาบานใหญ่ก็ยังคงเบนซ์นะครับผมฝั่งคนขับนี่กระจกเบนซ์กระจกเบนซ์เดิมโรงงานครบทุกบานนะครับ
พาคุณผู้ชมมาชมด้านบั้นท้ายของเธอกันบ้างนะครับ
ครับผมเริ่มจากไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายก่อนเลยไฟท้ายเขาก็ยังอยู่ในภาพที่ถือว่าสวยงามเลยนะผมสีแดงสีสันชัดเจนไม่มีแตกหักนะครับ E230 โครเมียมเงาอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยแล้วก็ Mercedes-Benz ตรงกลางก็ยังเงาสวยงามมากๆนะครับส่วนไฟท้ายฝั่งด้านขวาเองตัวทับทิมตัวไฟท้ายด้านขวาก็ยังสภาพสวยงามไม่มีแตกหักร้าวเลยนะแล้วก็คิ้วโครเมียมใต้ไฟด้านล่างเลยบอกเลยว่าสวยงามวับทั้ง3ชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับมาดูห้องสัมภาระกันหน่อยเลย
ครับ
นี่ลึกๆโล่งๆสไตล์ E-Class ของเขาเลยนะครับผมก็เป็นห้องสัมภาระที่ถือว่าค่อนข้างใหญ่กันเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็พรมด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาทุกอย่างตรงกลางบอกเลยเป็นของเดิมและอยู่ในสภาพที่สวยงามขาวสะอาดมากๆเลยนะครับเปิดพรมด้านล่าง ก็จะมีตัวล้ออะไหล่กับตัวหลุมพลาสติกของเขานะครับผมก็ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินเลยนี่ยังมีอยู่ครบเช่นกันนะจริงๆแม้กระทั่งไฟห้องสัมภาระด้านหลังนี่เห็นปะ
ครับ
ติดครบนะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเพราะทุกวันนี้210ด้วยความที่ว่าเขาเริ่มค่อนข้างมีอายุแล้วมันก็หาสภาพสวยยากขึ้นทุกวันนะ
ครับ
ลองมาดูคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
มาต่อทางด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัส M111 หรือที่เข้าใจกันก็คือ M ตอง1นั่นเองนะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบเรียง 2,300 ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องแบบเบนซินก็คือบอกเลยว่าไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับผมเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเลยแล้วก็ต้องบอกว่าเครื่อง
ครับ
M ตอง1เนี่ยเป็นเครื่องที่เบนซ์เคลมมาเลยนะว่าเป็นเครื่องที่โคตรทนเลยและเป็นเครื่องที่ถึกมากๆนะครับผมและอะไหล่ของ M ตอง1เนี่ยบอกเลยว่าเยอะแยะทั่วราชอาณาจักรประเทศไทยเลย
ครับ
เพราะว่าถ้าอู่เบนซ์ที่ไหนสามารถ service Mercedes-Benz ได้ M ตอง1นี่ต้องเป็นพื้นฐานของช่างเบนซ์ทุกที่แน่นอนนะครับผม
ครับ
แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเอาไปแบบใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆผมก็บอกเลยว่าเป็นเครื่องที่ใช้งานดีมากๆนะและคันนี้มีการ service เกี่ยวกับระบบเกียร์มาเรียบร้อยแล้วด้วยก็
ครับ
เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับผมและดูที่ห้องเครื่องเลยไหมเห็นไหมเดิมๆแห้งๆกันเลยนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์ด้านหน้านี่เลยธนบุรีประกอบยนต์ของเดิมเขายังอยู่ครบเลยนะ
ครับ
พวกแผ่นนามสกุลด้านหน้าก็ยังอยู่ครบถ้วนเช่นกันนะครับ
ภายในรถคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นสีเทานะครับตัดด้วยทีมลายไม้นะครับ
ใช่แล้ว
นี่คือแผงประตูเดิมจากโรงงานของเขามาแบบนี้นะครับสภาพสวยงามมากนะครับ
ใช่ครับ
ปุ่มปรับเบาะไฟฟ้านะครับทุกอย่างอยู่ครบไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่ครับ
จัดไปครับกระจกครับ
กระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ
ครับ
ลงอีกทีนะครับผมปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับไปทางซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกตินะครับ
บางคนบอกว่าเอ้ยฉันไม่อยากได้ E-Class อ่ะอยากได้ S-Class อ่ะจอดอยู่เลย มาชมมาดูได้นะครับ
ใช่แล้ว
ต่อกันที่ภายในนะครับของเขานะครับเห็นไหมฮะเบาะแท้หนังเดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว
สภาพสวยมากครับเห็นไหมฮะไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ
ใช่ครับ ครับมา
สวยไปเลยนะครับ
ดูระบบไฟฟ้านะครับนี่เลยเดินหน้า ถอยหลังแล้วก็กระดกเบาะนะครับขึ้น ลงแล้วก็พนักพิงนะครับขึ้น นี่แล้วก็ลงแล้วก็หัวหมอนนะครับลง แล้วก็ขึ้นนี่ขึ้นลงใช้งานทุกอย่างได้ปกติเลยนะครับ
มาต่อกันที่ด้านคอนโซลกันบ้างนะครับคอนโซลก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับช่องแอร์ทุกอย่างไม่มีแตกหักนะครับลายไม้เดิมสวยงามนะครับ
ใช่แล้ว
ช่องแอร์กลางก็สวยงามครับ
ใช่ครับผม
ตัวนี้เป็นแอร์จอแล้วด้วยนะครับ
เป็นแอร์จอแล้วที่คุณผู้ชมได้ที่พี่ก๊อฟบอกสำหรับสายสะสมนะวิทยุเดิมเบเกอร์ลายไม้ด้วย
โอ้โห เดี๋ยวนี้นักสะสมหาวิทยุเบเกอร์แบบนี้นะครับเพื่อไปติดรถตัวเองกันเยอะนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
คันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับผมต้องบอกว่าก่อนรีวิวเนี่ยพี่ก๊อฟผมเพิ่งไปเปิดเจอในกลุ่ม Mercedes-Benz เขาขายเบเกอร์นะที่เป็นสีดำธรรมดาไม่ใช่ลายไม้เลยนะ 9,000 กว่าบาท
เท่าไหร่นะ
9,000 กว่าบาทอะเห็นราคายังตกใจเลยขนาดเป็นแบบสีดำลายไม้ไม่ใช่ลายไม้เนี่ยเป็นดำธรรมดาเลย
ตัวนี้เป็นลายไม้นะ
ใช่แล้วก็คือ Becker ตัวนี้เขาสามารถถอดหน้ากากได้นะให้ดูนี่นี่เห็นปะเขาถอดได้นะก็ยังบอกเลยว่าระบบเนี่ยคือถอดแล้วก็เก็บใส่เข้าไปเนี่ยก็ยัง
ครับ มานี่มานี่มานี่
ฮะ
เอามานี่มานี่เอาไปใส่รถกูดีป่ะ
เอาทำอะไร เฮ้ยไม่เอาดิ
<laughs>
เอาให้มันแบบคู่ควรสะสมหน่อยนี่พอ
รถผมยังไม่มีใช้เลยอ่ะ
นี่แล้วเปิดก็ติดด้วยนะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่บางทีเผลอไปถอดแบตยาวๆเลยนะ
ใช่ ครับ
โค้ดเรามีให้ด้วยเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีนะครับผม
บางคนเนี่ยใส่โค้ดไม่เป็นพอใส่โค้ดไม่เป็นคิดว่าวิทยุฉันพังวิทยุฉันเสีย
ครับ ครับ
ถอดไปซะเลยโอ้โห
โอ้ยเสียดาย
อย่าเด็ดขาดนะครับ
นั่นมันคือของมีค่ามากเลยนะ
ถูกต้องครับ
อ่ะก็มาดูลายไม้ก่อนละกันเดี๋ยวให้ดูว่ามันกดยังไงอีกทีนะครับผม
หรือเอางี้ขอแป๊บหนึ่งทำมาหากินแป๊บหนึ่ง
ได้
ท่านใดมีวิทยุ Becker ที่คิดว่าตัวเองไม่ใช้แล้วอยากใช้ของทันสมัยนะเอามาเสนอขายผมได้นะผมซื้อนะ
เอามาแลกแล้ว
ซื้อนะผมซื้อคุณซื้อจริง
ไหน ไหนไหนแช่อยู่นี้แล้วให้ดูแล้วกันนี่ก็คือวิทยุที่มันเป็น
ครับ
Becker
ครับ
ซองคู่มือเขามีให้แล้วที่ผมบอกว่าเขายังมีโค้ดอยู่ซึ่งโค้ดตัวนี้9879ตัวนี้ผมได้ลองใส่เองกับมือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
มันใช้ได้
ครับ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมพอใส่รหัสเสร็จไปเนี่ยสมมติเรากดตอนนี้สมมติโค้ดล็อกใช่ไหมคุณผู้ชมก็กด9879เสร็จปุ๊บคุณผู้ชมกดลูกศรชี้ขึ้นปุ๊บติดเลย
ครับ
ใช้งานได้ปกติแน่นอนเพราะว่าทดลองเองกับมือมาเรียบร้อยแล้วมั่นใจแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวอะไรมาทุกอย่างก็ยังเงาสวยงามนะเกจนี้เปิดออกใช้งานได้วางของได้อยู่นะครับผมเกจนี้เปิดออกมาก็จะมีที่จุดบุหรี่นี่ตัวจุดบุหรี่
ไม่ยากครับ ครับ
หายหมดคันนี้ก็มีนะก็ยังใช้งานได้ปกติด้วยเช่นกันนะครับหัวเกียร์ Elegant สภาพสวยงามเลยแป้นตรงกลางลายไม้เงาสวยงามมากๆนะครับตรงนี้เปิดออกมาก็สามารถวางแก้วเล็กๆได้อีกหนึ่งใบหรือว่าจะใส่เหรียญใส่ของกระจุกกระจิกในนี้ก็ยังใช้งานได้นะครับเปิดเก๊ะออกมาเลยตรงกลางก็ยังเปิดใช้งานได้ปกตินะแล้วทีเนี้ยเขาจะมีช่องแอร์อยู่ซึ่งคุณผู้ชมสามารถใช้เป็น
ครับ
cool box ได้นะ
ครับ
เวลาคุณผู้ชมตั้งอุณหภูมิตรงนี้ในนี้เก๊ะในนี้ก็จะเย็นเท่ากันซึ่งถ้าคุณผู้ชมใส่น้ำขวดสัก10 บาทใส่เข้าไป เดินทางต่างจังหวัดเย็นสบายใจแน่นอนครับ
มาครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ
ครับ
นี่คือแผงประตูเดิมแบบนี้จากโรงงานนะครับลายไม้ทุกอย่างเป็นของเดิมนะครับสภาพสวยมากเลยครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
และต้องบอกว่านะครับปุ่มทุกอย่างไม่มีลอกนะครับ
ใช่แล้ว
ตัวปรับเบาะไฟฟ้าก็ไม่มีหลุดหรือไม่มีแตกหักเลยนะครับยังมีตัวปรับพวงมาลัยไฟฟ้ามาตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่แล้ว
นะครับจัดไปครับ
กระจกไฟฟ้านะครับนี่เลยลง
ครับ
ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็ปรับข้างไฟฟ้านะไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ครบปกตินะครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับเบาะฝั่งคนขับก็อยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับนี่คือเบาะแท้หนังเดิมจากโรงงานมาเป็นแบบนี้รักษาได้ดีมากๆครับ
ใช่ครับผมมาดูระบบไฟฟ้าต่อเลยนะครับเดินหน้า ถอยหลังนี่แล้วก็กระดกเบาะนะครับขึ้น ลงแล้วก็พนักพิงของเขานะครับขึ้น ลงแล้วก็หัวหมอนนะครับลง แล้วก็ขึ้นนี่ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผมมาต่อกันที่พวงมาลัยไฟฟ้าเลยนี่ลง ขึ้นนี่นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ตอนตัวยืดหดเนี่ย มอเตอร์ตัวเฟืองเขาอาจจะติดนิดนึงแต่เดี๋ยวเราจัดการแก้ไขให้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายเอาให้มันใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็พี่ก๊อฟด้านล่างนิดนึงตัวสติกเกอร์เพจ VIN code เดิมคู่ตัวของเขานี่ยังเดิมอยู่ครบนะครับสภาพสวยงามด้วยนะครับ
ครับมาต่อกันที่ด้านเลขไมล์กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับการันตีไมล์แท้ไม่มีการกรอนะครับสภาพเรือนไมล์ใสๆครับเลขไมล์เท่าไหร่ครับ
244,264 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วเราการันตี
ครับรถปี 96นะครับวิ่งขนาดนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับ
ไม่กอไม้แน่นอนนะครับเปิดออกมาเลยคันนี้ก็จะมีตัวกระจกมีไฟแต่งหน้ามาให้ด้วยนะครับผมก็ตัวนี้สวิตช์มันติดขัดนิดนึงเห็นไหมใช้งานได้อยู่นะ
ครับ ครับ
แต่เราจัดการเอาให้ลื่นปกติใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมทั้งไฟทั้งกระจกแต่งหน้าติดอยู่นะครับแล้วก็ไฟเพดานด้านซ้ายด้านขวาติดครบปกติเช่นกันนะส่วนด้านซ้ายเลยเปิดออกมานี่ฝั่งนี้อ่ะตัวสวิตช์เขาเหมือนกัน
ครับ ครับ
จัดการให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเห็นปะนี่นะ
บางทีเปิดบางทีคุณเปิดไม่สุด
อ่ะ ผิดเองขอโทษ
แต่ลูกค้าก็ต้องระวังนะครับบางคนมือหนักเปิดสุดไปหักอีก
ใช่ หัก ก็นี่ใช้งานได้ปกติอยู่
คือต้องเข้าใจในระบบของรถเก่าก่อน เขามีอายุนะครับส่วนใหญ่ไฟตรงกระจกแต่งหน้าซ้ายขวาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เหลือ
นี่ใช้ได้นะ
หัก 80% หักหมด
ใช่นี่
Mega Moto นะครับตามหาเบิกมาให้ทำเพื่อให้มันกลับมาสู่สภาพเดิมให้ได้นะครับ
แล้วผมพี่ก๊อฟพูดเล่นเนี่ยโยกเล่นเลยเนี่ย
เห็นไหม
เมื่อกี้พี่ก๊อฟอย่างพี่ก๊อฟว่าผมอะขออภัยจริงผมเปิดไม่สุดเองจริง
คือคุณเปิดให้มันน้ำหนักมือมัน
นี่
balance
ใช่เมื่อกี้ผมเปิดแค่นี้แค่นี้
ไม่เบาไปไม่หนักไป
นี่
นะครับ
เนี่ยโยกเล่นอยู่เนี่ยนะ
ใช่
ใช้งานได้ปกตินะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าฉันไม่ได้ใช้กระจกแต่งหน้าแค่มีให้รถมันดูครบก็อย่าไปเปิดบ่อยแล้วกัน
เดี๋ยวจะขา
<laughs> ใช่ครับ
มือ แล้วก็อันนี้ซองคู่มือ Mercedes-Benz นะครับผมก็ยังมีอยู่นะแล้วก็เปิดออกมาหน่อยคันนี้มีอะไรมาให้บ้างเอ่ย
ครับ
นี่ก็จะมีตัวที่เป็น Owner Manual ของ Mercedes-Benz ก็ยังมีอยู่นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็น Book Service นะวันนี้เขาเป็นป้ายแดงก็มีมาให้นะก็คือของคันนี้เลยนะครับผมก็คุณผู้ชมก็ลองไปดูแล้วกันว่าการมีสวิตนะอะไรบ้างในยุคป้ายแดงนะ
ครับ ครับ มาต่อที่แผงประตูฝั่งด้านหลังกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามนะครับทั้ง4ประตูคือแผงประตูเดิมทุกบานลายไม้สวย ปุ่มปรับกระจกไม่มีลอกนะครับ เก๊ะเปิดได้ไหมครับ เห็นไหมฮะ
ครบ
โอ้โห
ไฟมุมประตูติดครบ
แน่นๆ ไฟมุมประตูติดนะครับ
ใช่แล้ว
จัดไปครับ
กระจกไฟฟ้านะครับลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
แอบเห็นฟิล์มอ่ะฟิล์มของไฮคูนะ
ใช่แล้วที่บอกแล้ว <laughs> ตอนนี้เหมาะกับหน้าร้อนมากคุณผู้ชมดูเหงื่อผมตอนนี้โอ้ยชโลมไปด้วยเหงื่อแบบชุ่มเหงื่อกันเลยนะตอนนี้เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับผมกระจกฝั่งด้านซ้ายเลยก็สภาพสวยงามเช่นกันลายไม้ก็เงาสวยงามเลยนะครับผมหนังข้างก็สวยมากเช่นกันนะแล้วก็ที่เขี่ยบุหรี่ด้านหลังเปิดใช้งานได้ปกติเช่นกันแล้วก็ไฟมุมประตูด้านล่างฝั่งด้านซ้ายก็ติดปกติด้วยเช่นกันนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
มากระจกไฟฟ้าเลยลง ขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับมาต่อกันที่เบาะตอนหลังกันบ้าง
ดูสิ
สภาพหนังบอกเลยสวยงามมาก
ครับ
ได้ไม่มีขาดไม่มีร่นเลยนะครับผมทั้งตัวพนักพิงและตัวรองก้นเองเลยนะซึ่งจริงๆแล้วที่ผมเคยบอกว่า W211 เนี่ยมันคือวิวัฒนาการของ Mercedes-Benz ที่เริ่มก่อตัวว่าเป็นแบบเจนใหม่ๆมาเลยนะเพราะว่าตัวถัง
ครับ
<coughs> E-Class รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าโตขึ้นกว่า214สำหรับคนที่ต้องการนั่งโตขึ้นพอสมควรเลยเพราะอย่างผมนั่งเงี้ย
เยอะครับ
มันความกว้างก็กว้างกว่าแล้วตัว
ครับ
legroom เองก็ใหญ่กว่าและที่สำคัญตอนที่เป็น214เนี่ยเขาไม่มีแอร์หลังเพราะ210เขามีแอร์หลังให้แล้วด้วย
ครับ ครับ
สำหรับคนที่ต้องการสะสมด้วยละกันแล้วก็อยากเป็น daily use ด้วยก็สบายแน่นอนเพราะแอร์แถวหลังเขาก็มีให้ body ตัวถังก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ดูหัวหมอนด้านหลังมาดูกันว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับผมนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาลงใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ไซส์ E-Class แบบนี้ก็มีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะก็นี่เลยวางแขนอย่างนี้เดินทางไกลสบายๆแน่นอน
ทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า W210 E230 Elegance คันงามคันนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูภายในด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกอย่างเธอสวยงามนะครับ ผ้าหลังคาเธอก็สวยงามนะครับ เห็นไหมฮะโอ้โห ใครได้คันนี้ไปนะครับกับราคาที่ผมจะเปิดนั่นถือว่าคุ้มมากนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
เห็นไหมฮะ
เนี่ยสภาพลายไม้สวยงาม
ช่องแอร์ทุกอย่างสวยงามนะครับอย่างที่น้องอุ้มบอกไปนี่วิทยุเบเกอร์ก็ได้ไปอีกนะครับ
ใช่ แล้วจริงๆคือตอนนี้เราด้วยความที่ว่ามันติดลิขสิทธิ์เนอะมันเปิดเสียงอะไรให้ไม่ได้แต่ให้ดูว่าเนี่ยดูดิปกติถ้ามันจับสัญญาณวิทยุไม่ได้มันต้องข้ามระยาวเลยถูกป่ะมันจะวิ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยดูดิตัวจับสัญญาณอะไรยังดีอยู่เลยดูดิ
ครับ ครับ
นี่เห็นป่ะมันจะหยุดล็อกที่มันมีสัญญาณอ่ะแปลว่าคือถ้าเราเปิดเสียงฟังเนี่ยรับคือวิทยุได้ปกติด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มันมีช่องใส่เทปด้วยก็เล่นเทปได้ปกติด้วยเพราะอันนี้ลอง test แล้วด้วยเช่นกัน
ครับ
ตัวโค้ดก็ใช้ด้วยปกติเลยลอง test แล้วด้วยเช่นกัน
ครับ
แค่วิทยุก็คุ้มค่านะ
หัวเกียร์ก็ elegant ครับ
ใช่
เห็นไหมฮะ โอ้โห
อ่ะลงเราขอคลิกได้หน่อยแล้วกัน
จัดไปครับ230ครับ ดูเธอวิ่งนี่ครับ โอ้โหวิ่งตัวปิวนะครับเกียร์เปลี่ยนนิ่มนะครับ
นิ่ม
ดูสิครับพอแล้วมั้งครับโอ้โห
นะขับดีนะ
เฮ้ยมันนิ่มดีนะ
นิ่มนิ่มมากด้วย
ดูดิ
นะ โอ้แล้วบอกแล้วที่เคยที่ผมพูดตอนหน้ารถเนอะว่า M ตองหนึ่งเนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์ที่แบบคู่บุญกับเบนซ์มานานมาก
ครับ
เป็นเบนซ์เป็นเครื่องที่แบบเบนซ์พัฒนามาจนแบบ ต้องเป็นความโชคดีด้วยแหละที่มันมาจบอยู่ที่ของ210พอดี
ครับ
ก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ขับ body ที่ใหม่กว่า124ขึ้นมาก็คือเขาจะใหญ่ขึ้นนั่งสบายขึ้นแล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แบบยังแบบดูดีอยู่ด้วยเนอะแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถดูแลได้สไตล์ในเครื่อง
ครับ
M ตองหนึ่งอ่ะซึ่งข้อดี M ตองหนึ่งนะเหนียว ค่า service ถูกช่างเก่งๆเยอะรับต่อยอดนะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการไปใช้แบบทุกๆวันแล้วแบบไม่อยากสู้กับค่าน้ำมันอ่ะ
ครับ
ติดแก๊สเนี่ย M ตองหนึ่งโคตรอึดเลย
ครับ
สบายๆเลยถ้าใครเอาไปใช้ต่อก็คุ้มค่าแน่นอนครับผมจะใช้ชีวิตประจำวัน Daily Use อะไรเป็นรถที่แบบคือดีมาก
ครับ
แล้วก็สำหรับสายสะสม คันนี้ก็อยู่ในสภาพที่บอกเลยนะสวย
ครับ
สวยมากทั้งสีผิวพรรณภายนอกวิทยุก็ได้ Becker ลายไม้ทุกอย่างก็เงาสวยงามเลย
ครบอ่ะครบ
คมมาก
เดิมด้วยครบเลย
ใช่
นะครับ
แล้วเดี๋ยวกลับรถไปเนี่ยทางยาวๆเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่า cruise control ก็มีนะใช้งานได้ด้วย
ครับ
ปกติเลยเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ
นี่นะครับฟิล์มนะครับ Hi Cool
เซรามิกด้วย
USA
ฟิล์มเซรามิก
เซรามิกเหรอ
เซรามิก black
โอ้โห คุณผู้ชมไม่ต้องไปเสียตังค์ติดฟิล์มแล้วหน้าร้อนแบบนี้นะครับ
สบายเลย
แต่ถ้าเกิดอยากจะติดฟิล์มนะครับนึกถึง Mega Moto นะเรามีฟิล์มขาย
<laughs> ขายของนิดนึงขายของนิดนึง เดี๋ยวขอให้ความเร็วเกิน40ก่อน
ครับ
นี่ ยก cruise control ยกเท้าออกนี่กระดิกกระดิกนี่เห็นไหม
Cruise Control นะครับ
cruise control เขาก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
ก็บอกเลยเครื่องยนต์ 2,300 ตัว 2,300 cc M ตองหนึ่งตัวนี้สมบูรณ์มากครับผมกดคันเร่งไปไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกไม่มีกระตุกเลยแล้วก็เกียร์ทุกอย่างเปลี่ยนนุ่มนิ่มปกติหมดนะทั้งตัวรอบสูงรอบต่ำเปลี่ยนนิ่มปกติหมดครับผมแล้วก็ช่วงล่างบอกเลยว่านุ่มนิ่มเงียบไม่มีเสียงกูกักเลยแล้วก็ต้องบอกเป็น
ครับ
feel ที่แบบ คุณผู้ชมลองมานั่งรถในยุค 90 ดูแล้วกันผมว่าความนิ่มของสไตล์รถยุค
ครับ
90 กับรถใหม่อ่ะผมว่ามันนิ่มไม่เหมือนกัน
ครับ
ผมชอบนิ่มสไตล์แบบนี้มันนิ่มมันนุ่มด้วยแบบกลไกของรถเขาอ่ะผมว่ามันนั่งดีนะมันเป็นรถที่แบบผมว่ามันนั่งสบายมาก210เนี่ย
คือเอาง่ายๆอ่ะรถคันนี้นะผมบอกได้คำเดียวนะครับ ถ้าเจ้าอาวาสซื้อไปแล้วนั่งหลังมีคนขับให้อ่ะ
โอ้ย
ผมบอกเลยเจ้าอาวาสฟินเลยครับ
ใช่ ไม่ต้องเจ้าว่า
<laughs> เพราะว่าพวกเบนซ์ตัวเก่าๆเดี๋ยวนี้นะครับจะขวัญใจเจ้าอาวาสเยอะ
ใช่ใช่แล้วก็หรือแม้กระทั่งแบบคุณแม่บ้านอยากขับรถแนวๆนะ
นะครับ นะฮะ ครับ
เพราะว่าอย่างที่เราเคยพูดไปว่าแบบมีแบบ วัยรุ่นแบบวัยรุ่นมากเล่นเบนซ์ตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นอ่ะ
ใช่ครับ
คุณผู้หญิงลองมาขับคันนี้ก็ได้นะผมว่ามันเป็นรถที่ขับง่ายนะเพราะว่าพวงมาลัยเขาเบาด้วย
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นรถ 90 ที่พวงมาลัยคันนี้ไม่หนักเลยแล้วก็คันเร่งก็ถือว่านิ่มแล้วก็ตัวเกียร์ทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติและก็ขับง่ายเหมือนรถใหม่ๆเลยสบายๆมากๆแล้วก็ยิ่งที่เราเน้นย้ำเสมอ
ครับ
M ตองหนึ่งเป็นรถที่ดูแลง่ายด้วยเนี่ยคุณผู้หญิงเอาไปขับสบายใจได้ครับผมเป็นรถที่ไม่จุกจิกเลย
ครับ อย่าลืมนะเดี๋ยวดูราคาตอนท้ายนะผมบอกได้คำเดียวว่าถูกแน่นอน
ใช่แล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับผู้ชมครับกับเจ้า W210 E230 Elegance
ครับ
นะครับผมต้องบอกเลยว่าครับสวยเดิมหรือเปล่าให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินนะ
ใช่
วิทยุเดิม Becker ก็ยังอยู่นะครับรถคันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับ
ใช่
1 ใช้งานได้จริง
ใช่
2 เก็บเข้าตู้สะสมยังได้
ก็ได้
ขับไปไหนมาไหนไม่อายใครดูดีมีบารมี
ใช่แล้ว
นะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าราคาโคตรถูก
ใช่
ไปวิ่งดูเยอะๆก่อนนะ
ใช่ลองหาดูเลย
เหมือนที่ผมบอกทุกคลิปเลยไปดูมาเยอะๆไปทำการบ้านมาเยอะและให้มาดูที่ Mega Moto เป็นที่สุดท้าย
ครับ
เวลาไปดูรถอย่าดูแค่ว่าชนหนักหรือจมน้ำหรือเปล่า
ครับ
ให้ดูระบบเครื่องเกียร์และระบบไฟด้วย
ใช่
นะครับว่าเขาใช้งานได้สมบูรณ์แบบนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
เรื่องรถอุบัติเหตุและเรื่องรถจมน้ำผมต้องอธิบายให้กับคุณผู้ชมฟังว่าไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวรถพวกนี้ทุกคันที่จอดอยู่ทั้งหมด Mega Moto ไม่เอารถแบบนั้นเข้าครับ
ใช่แล้วครับ
และเรื่องกอไม้อีกต่างหากบอกเลยไม่ต้องกลัวครับเต็นท์ผมไม่ทำชั่วๆแบบนั้นแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ มันจะรวยเหรอวะ ถูกวะ
ใช่
เราแบบทำแบบนี้ซื่อสัตย์แบบนี้ผมขาย ผมไม่ได้ขายแค่ลูกค้ามาซื้อแค่คันสองคันนะในแต่ละคนนะ
ใช่
บางเจ้า 40-50 คันที่ซื้อในคนเดียวอ่ะ
มี
มี
จริง
4-50 คันคนเดียวซื้ออ่ะ
ๆแล้วก็ลองลงมา
ผมบอกขายได้เรื่อยๆลูกค้าประจำมาเฮ้ยก๊อฟคันนี้ส่งอาเลยก๊อฟคันนี้ส่งพี่เลย
ครับ
คือแบบบางคนเนี่ยซื้อเป็น10 คันเนี่ย
ใช่
ยังไม่เคยรู้จักเจอหน้ากันเลยก็มี
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้จะบอกว่าลองจากลูกค้าที่ว่า40-50คันอ่ะลองลงมาลูกค้าที่ซื้อระดับหลัก10คันอ่ะก็มีเป็น10คันเช่นกัน
ฮะ เป็น10ท่านนะที่ไม่เคยเจอหน้าค่าตากันเลย
ใช่ ใช่
ก๊อฟอยู่เปล่าถ้าอยู่เฮียจบนะเอา จัดไป
ใช่
นะครับรถคันนี้นะครับผมจัดให้กับคุณผู้ชมในราคาแค่ 179,000 บาทพอครับเอาไปขับเล่นๆช่วงสงกรานต์
ครับ สงกรานต์
หรือหลังสงกรานต์ก็ได้
สงกรานต์ไม่ทันมีวันไหลต่อ
เดี๋ยวไปวันไหนเขาเรียกที่ไหนนะ
มีชลบุรีชลบุรี
ชลบุรีนะครับขออนุญาตอีกทีครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วค่อยโทรนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ